สวัสดีค่ะ วันนี้ MatMii และหม่อนจะพามาชมการทอผ้าแพรวา โดยการเริ่มจากเกลียวเส้นไหม และย้ายเส้นไหมมาที่อัก นอกจากนั้นก็มีกรรมวิธีอีกมากมายก่อนที่จะนำไปทอผ้า ที่เพื่อนๆเห็นว่าเส้นไหม ยังเป็นสีขาวอยู่ เพราะยังไม่ได้ย้อมสีค่ะ หลังจากนี้จะ ต้องนำ เส้นไหมไปย้อมสี และนำเส้นไหมมาเกลียว เข้าหลอดเพื่อนำไปทอผ้าต่อค่ะ นอกจากนี้ยังมีเส้นยืนที่จะต้องติดไว้กับกี่ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูการทอผ้าแพรวากันนะคะ ที่หนูกำลังทำอยู่ก็คือการนำกระสวย ซึ่งเป็นเส้นพุ่ง เพื่อนำไปขัดกับเส้นยืนที่อยู่บนกี่ค่ะ ต้องใช้ฟิล์มกระทบเส้นไหมให้เป็นผืนผ้า ส่วนการทำลวดลายนั้นจะต้องใช้นิ้วจกเส้นไหมขึ้นมา เห็นไหมคะ ตอนนี้หนูกำลังใช้นิ้วก้อย ทั้งสองนิ้ว เกี่ยวเส้นไหม ขึ้นมาเพื่อสร้างลวดลายค่ะ บางคนใช้ขนเม่น หนูได้ลองมันยากมากค่ะ ผ้าแพรวาเป็นผ้าที่ชาวผู้ไทยใช้ ซึ่งส่วนมากจะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ผ้าแพรวาแบบดั้งเดิมจะมีสีแดงค่ะ ต่อมาสมเด็จพระพันปีทรงแนะนำให้ช่างทอปรับสีให้ เข้ากับตลาดเพื่อให้ขายได้ในราคาสูงค่ะ จนตอนนี้แพรวามีราคาแพงมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราชินีไหมไทย เลยทีเดียว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับผ้าแพรวา ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ